เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม อดีตผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ เสนาบดีกระทรวงนครบาล ทั้งยังเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง การประปานครหลวง การไฟฟ้ามหานคร ถนนและสะพานในกรุงเทพมหานครอีกด้วย เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2405 ที่บ้านยมรัชโย จังหวัดสุพรรณบุรี ครอบครัวเป็นคหบดี ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลน้ำตก ริมแม่น้ำฟากตะวันออก ด้านใต้จากตัวเมืองสุพรรณบุรี เป็นบุตรคนสุดท้องของนายกลั่นและนางผึ้ง ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 6 ท่าน ดังนี้ หลวงเทพสุภา นิลสุวรรณศร พระยาสมบัติภิรมย์ คล้ำ ทูสรานนท์ หยา สังข์พิชัย และตัวท่านเอง เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม ท่านสมรสกับท่านผู้หญิงตลับ ยมราช ธิดาพระยาชัยวิชิตสิทธิศาสตรา มีบุตรธิดาดังรายนามต่อไปนี้ 1 พระยาสุขุมนัยวินิต 2 คุณไสว สุขุม 3 คุณแปลก สุขุม 4 หม่อมประยูร โสณกุล ณ อยุธยา หม่อมในพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยราชพฤฒิยากร 5 หลวงพิสิฐสุขุมการ 6 พระพิศาลสุขุมวิท 7 คุณประยงค์ สุขุม 8 คุณประสาท สุขุม 9 หลวงสุขุมนัยประดิษฐ์ 10 คุณประวัติ สุขุม 11 คุณเล็ก สุขุม 12 คุณประนอม ณ นคร 13 คุณประจวบ สุขุม 14 พลตำรวจตรีนิต สุขุม 15 คุณปอง นิติพล และคุณประณีต ณ นคร เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญและเข็มในประเทศ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในต่างประเทศชั้นสูงสุดตระกูลต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์ ฝ่ายหน้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์รัตนวราภรณ์ฝ่ายหน้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 1 ปฐมจุลจอมเกล้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นสูงสุด มหาปัทมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติยศยิ่ง ชั้นสูงสุด มหาวชิระมงกุฎ เป็นต้น เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม ถึงแก่กรรมที่จังหวัดพระนคร เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2481 สิริอายุ 76 ปี